ใครกำลังมองหาบ้าน ใกล้มหาลัยขอนแก่น ใกล้สนามบิน พิเศษ ส่วนกลางของหมู่บ้าน ตอบโจทย์ความสุขของทุกคนในครอบครัว หลังนี้อยู่หมู่บ้านเลคนครา ใกล้เดินทางง่าย สะดวกและรวดเร็วมากๆค่ะ ข้างบ้านสองฝั่ง เราจัดสวนส่วนตัวให้แล้วนะคะ ภายในตัวบ้าน กว้าง ฝ้าจะสูงโปร่ง มุมห้องนั่งเล่น เราจัดชุดโซฟา ต้นไม้ โคมไฟ ไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกมุมหนึ่งมีชุดโต๊ะกินข้าว ซึ่งมุมนี้สามารถที่จะเปิดกระจกไปรับลม สูดอากาศสดชื่น และชมสวนข้างบ้านได้ ห้องครัวหลังนี้พิเศษมีทั้งครัวเดิมของโครงการ และมีห้องครัวขนาดใหญ่เพิ่มอีก1ห้องนะคะ ที่มีความแข็งแรงมากๆ และบานซิงค์ครัวเป็น UPVC ที่มีความแข็งแรงค่ะ ห้องน้ำหลังนี้มีถึง3ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างมี1ห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ มีความกว้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนมีถึง3ห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่จะมีความกว้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของบ้านจะไม่ติดกับใครนะคะ เป็นทุ่งกว้างลมจะเย็นมากเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำของเรามีห้องกระจกอาบน้ำกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ สุขภัณฑ์ห้องน้ำเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ นี่เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น2ห้องนอนค่ะ